จนเดี๋ยวนะแป๊บนึง เปิดบ้านตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาดูวันที่คลาดเคลื่อนนะคะ เปิดแต่เมื่อวานจะปิดวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการ subscribe กดไลค์กดใจ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนๆค่ะ ที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara channel ค่ะ เข้ามา subscribe กดไลค์กดใจให้ตลอดนะคะ เข้ามาไม่เห็นเจ้าของบ้าน เข้ามาไม่เห็นแอด ก็ฝากข้อความเขียนจดหมายน้อยส่งสติกเกอร์ทิ้งไว้ให้ พอได้เห็นหน้าเห็นตากันขอบคุณหลายๆเด้อ มิตรภาพ friendship มิตรภาพจากเพื่อนๆทุกคนค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ แวะหมุนเวียนมาเติมกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลาก็ช่วงนี้ก็สะสมระยะทางอยู่ค่ะ ยังอีกไกลอยู่นะ เพื่อนๆก็เร่งอยู่เนาะค่ะ ก็เปิดบ้านเงียบซะส่วนมากค่ะ เพื่อนๆเข้ามาอาจจะไม่เห็นเจ้าของบ้านไม่ถือสากันเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับมิตรภาพที่ แวะเวียนเข้ามาเติมกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลา เปิดบ้าน เพื่อนก็เข้ามาหาอยู่ไม่ขาดนะ เพื่อนเข้ามาจอดอยู่ด้วยนานเหมือนกันนะ ค่ะ Chanisara ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับกำลังใจที่ได้จากเพื่อนๆทุกคน ค่ะช่วงหลังๆก่อนหน้านี้ พูดคุยเจรจาไม่ค่อยได้เลย ไอนะ ไอหนักมากเลย มีช่วงวันสองวันนี้ก็ยังชั่ว เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ เริ่มไม่ค่อยไอทีแล้วนะ พอได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาเติมกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลา Chanisara ก็ได้เวลาอันสมควร ที่จะปิดบ้าน แต่ก็จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยน ปิดบ้านเพื่อให้ ทางระบบได้ ประมวลผล แต่ Chanisara ก็จะเปิดบ้านสะสมกิโลเมตรความสำเร็จ สะสมกิโลเมตรที่จะเข้าเกณฑ์ ความสำเร็จที่ใครๆเขาก็ มีเป้าหมายมีจุดหมาย Chanisara ก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่เปิดช่อง สร้างสรรค์เนื้อหา เพื่อสร้างรายได้ให้กับ ช่องโปรไฟล์ของตัวเอง ค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่อาจจะยังไม่เห็นหน้าค่าตาก็เข้ามาเติมกำลังใจเขียนจดหมายน้อยทิ้งไว้ให้ ขอบคุณหลายๆเด้อใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม หมดทุก user นะคะ ก็ขออภัยณที่นี้เด้อค่ะ Chanisara ก็ เห็นหน้าค่าตาเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ แต่บางทีไม่ได้ตอบกลับทันทีเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมิตรภาพมากมายที่มีให้กับ Chanisara channel นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สาวอุดรคนนี้ค่ะ ยินดีรับทุกกำลังใจจากเพื่อนๆค่ะ เปิดบ้านเมื่อไรเพื่อนเข้ามาส่งกำลังใจ หนังสั้นหนังยาวเพื่อนก็ไปรับชมค่ะ ส่งกำลังใจให้ เขียนจดหมายน้อย พอได้คิดถึงกันก็แวะเวียนไปหากัน ขอบคุณมิตรภาพที่ได้จากเพื่อนๆทุกคนเลย ไม่ว่าจะเปิดค่าการมองเห็นในแบบไหน ว่าจะเป็นแบบ on air แบบไลฟ์สด หรือว่าเป็นคลิปสั้นคลิปยาวเพื่อนก็มาเติมกำลังใจให้อยู่ตลอดค่ะ มีปฏิสัมพันธ์มิตรภาพเป็นชิปของโลกโซเชียลมีเดียของช่อง YouTube อยู่ยาวนานนะคะ ให้เราได้ขับเคลื่อนให้เราได้มีเนื้อหาสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้น ได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนๆ จากพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆ พี่ป้าน้าอา ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนค่ะ ที่มาเติมกำลังใจให้ Chanisara channel มีแรงผลักดันสร้างสรรค์เนื้อหาเพิ่มมากขึ้น มีแรงผลักดันในการทำคลิปทำคอนเทนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันชนิสราก็ได้เวลาอันสมควรจะปิดบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวถ้าเปิดบ้านใหม่เพื่อนก็จะเห็นแดงๆออนอยู่ค่ะ ยินดีรับทุกกำลังใจด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้เวล่ำเวลาได้ฤกษ์งามยามดี ได้ ยี่สิบสาม ชั่วโมงกับอีกประมาณเกือบ หก นาทีค่ะ ชนิสราก็จะปิดบ้านแล้วด้วยค่ะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็เจอกันใหม่ See you soon นะคะพี่